เฮ้ย เฮ้ยมีชุดพี่ตูนว่ะนี่ได้มาแล้วครับผมชุดพี่ตูนนะครับผมอ่ะ ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับอยู่กับผมในช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมหัวขาวแล้วก็หัวอนิเมะนะครับหรือหัว จี เอ็ม ที่ทุกคนเรียกกันนะครับผมอ่าก็เป็นหัวแรกที่กลับมาให้ทุกคนได้จับจองกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าวันนี้เรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชรมาดูว่าผมจะได้หรือเปล่าในกิจกรรมนี้นะอ่านะครับผมอ่ากิจกรรมก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าอยู่บริเวณนี้เลยนะครับผมอ่ากดเข้าไปครับผมศึกสองขั้วดวลอะไรเนี่ยสักอย่างแป๊บนึงศึกสองขั้วดวลไม้ตายอ่ะโอเคในหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคนเออก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูครับว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชรเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจในการสุ่มนะครับของน้องๆนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าหรือว่ามันจะเกลือเกินไปหรือว่ามันจะเปลืองเกินไปนะครับมาดูเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะแบบนี้มันเคยมาแล้วนะครับให้เราเออคือเปิดนะครับเปิดไปเรื่อยๆนะเปิดตรงนี้นะครับให้เรา refresh ตรงนี้นะครับผมเพื่อเปิดหาชุด rare นะครับผมเนี่ยหัวขาวแล้วก็หัวอนิเมะนะครับผมเปิดไปเรื่อยๆเลยครั้งแรกเปิดฟรีครับครั้งที่สองจะใช้การ refresh ครั้งละสิบเก้าเพชรนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็ไม่ได้นะครับผมก็ต้อง refresh ใหม่นะเพื่อหาหัวขาวแล้วก็หัวดำ <laughs> เออนะเรียกง่ายๆนะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอันดับแรกเราจะเปิดตรงนี้ก่อนนะครับเปิดหาของที่เราอยากได้ก่อนนะครับผมอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชรมาดูว่าจะได้หรือเปล่าโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคเห็นไหมฮะเฮ้ย เฮ้ยมีชุดพี่ตูนว่ะเฮ้ยสนใจชุดพี่ตูนมากกว่าว่ะทุกคนเออผมผมจะเปิดชุดพี่ตูนแล้วกันนะเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมีแบบนี้ด้วยนะนึกว่ามันมีแต่ไอ้สองชุดที่เป็นรางวัลใหญ่นะทุกคนโอเคอันไหนดีทุกคนเอาขวาร้ายซ้ายดีหรือกลางดีวะเอาขวาแล้วกันเปิดมาไม่ต้องเตือนอีกนะครับผมครั้งแรกจะเปิดยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมอ่ะเปิดมามาครับผมชุดพี่ตูนออกเฮ้ยไม่ออกว่ะต้องอันกลางละอันกลางละมาไม่ใช่โอเคอันสุดท้ายใช่แน่นอนเปิดไปนี่ได้มาแล้วครับผมชุดพี่ตูนนะครับผมมาโคตรเท่เลยนะครับพี่ตูนผมขาวนะครับผมเอออ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คือผมไม่รู้ว่ามันมีชุดนี้ด้วยถ้าเกิดว่ามันไม่มีชุดนี้นะครับผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆเพื่อหาหัวอนิเมะแล้วก็หัวขาวเมื่อกี้นะแต่ว่าผมชอบหัวขาวนี้มากกว่านะทุกคนเออหัวขาวนั้นมันรู้สึกว่าคนจะเลิกฮิตไปแล้วอะทุกคนเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับสำหรับชุดนี้นะครับผมชุดที่เราเปิดได้นะครับชุดพี่ตูนหัวขาวนะครับทุกคนอ่ะไปดูเลยดีกว่าครับดูกันดีกว่าครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับห้องแต่งตัวแล้วก็กล่องนี่อันนี้จะเป็นของที่เราสุ่มได้เมื่อกี้นะครับผมอันนี้คือ skin ปืนสกาน่าจะมีกันทุกคนแล้วนะครับอ่าอันนี้เขาแจกฟรีถาวรตั้งนานมาแล้วนะครับแล้วก็กล่องชิ้นส่วนตัวละครนะครับผมอ่ะเปิดไปแล้วกันโอเคนี่ครับผมโคตรเท่เลยโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมอ่ะโคตรแจ่มนะครับโอเคเปิดไปเลยครับผม นี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะครับอ๋อ ทุกคนมันเท่จริงๆนะชุดนี้เนี่ยโอ้โหเท่แบบได้ใจอ่ะเออเอาใจพี่ไปเลยน้องไม่ไม่อ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับถามพี่ว่ามันคุ้มไหมนะครับก็คือมันแล้วแต่ดวงของเรานะครับถ้าเกิดว่าเรา refresh ตรงนี้ไปเรื่อยๆคือเจอแต่ของเกลือไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เพชรเราก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเรา refresh ปุ๊บเจอปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ง่ายนั่นเองนะครับผมอ่ะก็รวมทั้งหมดผมหมดไปประมาณรอบแรกเนี่ยมันยี่สิบเก้าเพชรนะครับรอบที่สองเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับรอบที่สาม สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็คือรวมเป็นเพชรทั้งหมดที่เราเสียไปก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรนะครับซึ่งไม่รวม refresh นะก็ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรนะครับผมก็คือคุ้มมากๆนะสำหรับผมนะอันนี้ดวงใครก็แล้วแต่นะครับบางคนก็หมดหลายเพชรนะครับกว่าจะเจอของรางวัลใหญ่ของรางวัล rare นะครับทุกคนอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับวันนี้ผมมาแบบรีบๆนะครับผมอ่าต้องมีธุระไปทำต่อนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกับช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม